สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ มีแก๊ปปี้ศาสตร์พรหมญาณ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้รับชมคลิปต่อๆไปนะคะ คลิปนี้จะเป็นดวงของคนเกิดวันพุธ ไปชมกันได้เลยค่ะ จะเป็นดวงการงานของคนเกิดวันพุธนะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างตรงนะคะทำอะไรก็ อยู่ในหลักในเกณฑ์เหมือนคล้ายๆกับผู้พิพากษานะคะนั่งบัลลังก์แล้ว การงานของคุณเองเนี่ย จะเปรียบได้เหมือนกับ นักกฎหมาย หรือถ้าเกิดว่าคนที่เป็นนักกฎหมายอยู่แล้วก็จะอยู่ ประมาณนี้นะคะ การงานอาชีพเนี่ยเราของคนที่เกิดวันพุธเนี่ยนะคะ จะรวมไปถึงนักขายก็ได้นักวิทยจะเป็นวิทยากรเป็นอาจารย์พิเศษ หรือว่าจะเป็น นักกฎหมายก็ได้นะคะ โดยที่ตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนตรง มีอะไรไม่ค่อยจะ อ้อมค้อมสักเท่าไหร่ ก็คือเป็นคนตรงไปตรงมาทำงานแบบตรงไปตรงมานะคะ และคุณเองก็สามารถทำได้หลายอาชีพเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นอาชีพเกี่ยวกับแม่บ้านนะเกี่ยวกับผู้หญิง หรือการธุรกิจส่วนตัวก็ได้ ขายอาหารก็ได้ ร้านเสริมสวยก็ได้นะคะ จะเป็นคนที่ หาเงินค่อนข้างเก่งนะ แต่บางทีเนี่ยเราคิดว่า อาชีพแต่ละอาชีพเนี่ยถนัดทุกอย่างคล้ายๆกับว่าเป็น ผู้หญิงที่ strong ทำได้ทุกอย่างเหมือนหน้าที่แม่บ้านอะแม่บ้านก็จะทำได้ทุกอย่างถูกไหมเหมือนเป็นภรรยาคนหนึ่งที่สามารถทำงานได้ทำงานแม่บ้านได้ทุกๆอย่างในบ้านอะไรเงี้ย ตัวคุณเองก็จะเป็นลักษณะเช่นนั้นเหมือนกัน ชอบแสวงหาความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะ ชอบ รักความเจริญก้าวหน้าจะประสบความสำเร็จ อย่างที่บอกว่าจะประสบความสำเร็จและเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ ธุรกิจการค้าที่ทำก็จะเจริญรุ่งเรือง เจริญก้าวหน้า ไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไรก็ตามก็รายได้ก็ค่อนข้างสูง มี ลาภลอย สามารถมีโชค ทางด้านนี้ด้วยนะคะ งานของคุณก็อาจจะเป็นในรูปแบบที่ ออกนอกบ้าน รายได้จะมาจากการเดินทาง งานที่เกี่ยวกับการเดินทางจะมี งานเข้ามา เยอะอาจจะเป็นการค้าการส่งออก หรือการเกี่ยวกับการขายรถขาย ยานพาหนะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ สามารถทำได้ คุณเป็นคนที่ มีความเชี่ยวชาญ ทางด้านการขายการเจรจาต่อรอง การค้าระหว่างประเทศ อาจจะเป็นทหารตำรวจอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ บางทีก็อาจจะมีการโยกย้ายนะ อย่างถ้าเป็นข้าราชการหรือคนที่อยากจะ ย้ายงานใหม่ สามารถย้ายงานใหม่ได้ตามที่เราต้องการ คือเรา เบื่อและกับงานที่ทำอยู่ตอนนี้ ชอบที่จะเปลี่ยนแปลง ย้ายงานอยู่บ่อยๆ ครั้ง ย้ายแล้วดี เพราะว่ามันก็เบื่อ เริ่มเบื่องานเก่าแล้ว งานเก่าซ้ำซากจำเจทำอะไรก็เดิมๆอะไรเงี้ย คุณเป็นคนชอบ เปลี่ยนอะไรใหม่ ๆ ในช่วงนี้เปลี่ยนได้ สามารถเปลี่ยนปรับเปลี่ยนงานใหม่ได้ หางานใหม่ได้ โยกย้ายตำแหน่งอะไรเงี้ยได้นะคะ มาดูการเงินกันบ้างนะคะ เงินของคนเกิดวันพุธ ก็จะเหนื่อยหน่อยนะคะ ในการช่วงนี้เนาะการทำมาหากินการ หาเงินนะคะ แต่เงินก็จะเข้ามาไม่ขาด เงินก็จะเข้ามาไม่ขาดการกินการอยู่อุดมสมบูรณ์เลย เงินเข้ามาไหลมาเทมา แต่เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมากเลยแหละ กับการหาเงิน แต่เทพีแห่งโชคลาภเทพีแห่งการเงิน ปรากฏขึ้นมานี่ การกินการอยู่อุดมสมบูรณ์เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะคะ ขอให้โชคดีในครั้งนี้นะ ช่วงเดือนนี้คุณจะการเงิน คล่องตัวดี ถึงแม้จะเหนื่อยก็ตามเหนื่อยกับการหาเงินก็ตาม แต่การกินการอยู่อุดมสมบูรณ์แน่นอน ไปดูเรื่องโชคลาภกันนะคะ เรื่องโชคลาภของคนเกิดวันพุธ โชคลาภของคนเกิดวัน พุธนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะได้มาจากการทำงานนะคะ และมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน การเงิน ของ ขออภัยค่ะ โชคลาภของตัวคนที่เกิดวันพุธนะคะ จะได้มาจากการทำมาหากินซะส่วนใหญ่ ก็คือไม่ค่อยมีโชค ทางด้านเสี่ยงโชคสักเท่าไหร่เนาะแต่จะได้มาจากการทำงาน ดวงการเงินจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ผู้ใหญ่ให้รับการสนับสนุน แต่ระวังให้ระวังเรื่องการ ถูกหลอกเนาะหลอกไปลงทุนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ระวังไว้บ้างนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเจออุปสรรคอะมันเจออยู่แล้วแหละ แต่อุปสรรคนั้นน่ะคุณจะคลี่คลายไปได้ อุปสรรคทางด้านโชคลาภเนี่ยมันมีเข้ามาอยู่แล้วแหละ บางทีเนี่ยเราอาจจะไปบนบานศาลกล่าวอะไรไว้เราแล้วลืมแก้อะไรอย่างงี้ก็เป็นได้นะคะ ก็ลองไป แก้ สิ่งที่เราเคยบนบานศาลกล่าว หากจำไม่ได้ก็จุดธูปกลางแจ้ง 36 ดอก เพื่อขอขมาสิ่งที่เราเคยบนบานศาลกล่าวไว้แล้วเราลืม แต่ อย่างที่บอกเนาะว่า โชคลาภได้มาจากการทำงาน จากผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ ไม่มีโชคสักเท่าไหร่จากการเสี่ยงโชคเนาะ ถ้าอยากจะเสี่ยงก็พอหอมปากหอมคอ เล็กๆน้อยๆเลขที่คุณชอบ แต่ดวงไม่ค่อยขึ้น ดวงก่อร่างสร้างตัวมากกว่าหางานทำทำจากการทำงานซะมากกว่า แต่ถ้าเกิดว่าไม่เสี่ยงก็ไม่เป็นไรก็ไม่เสียตังค์นะคะทำงานหาเงินดีกว่า แต่ถ้าเกิดอยากเสี่ยงก็นิดๆหน่อยๆอย่าไปทุ่มทุนเยอะนะคะ เรามาดูเรื่องความรักกันบ้างนะคะ ความรักของคนที่เกิดวันพุธ ช่วงนี้รู้สึกว่าจะค่อนข้างหลายใจสักเล็กน้อยนะคะ นักรักนักเลงนักรบ <laughs> ความรักก็เลยเรื่อยๆเฉยๆไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่ เหมือนเจ้าชู้อะคนเจ้าชู้ก็เล่นไปเรื่อยๆหา คนใหม่ๆไปเรื่อยเลยอะไรประมาณนี้นะคะ คือเจอนักรักนักเลง นักรบไปแล้วนะคะ ก็อาจจะต้องใช้เวลาสร้างความสัมพันธ์กันสักนิดนึง ไม่ใช่ว่าจะเจ้าชู้ซะทุกครั้งนะคะ อาจจะโดนปราบ ให้อยู่หมัดก็ได้ จะต้องเปลี่ยนแปลงแล้วก็ปรับความเข้าใจเข้าหาคนรักหรือคนที่เรากำลังคบหาอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าจะโอ้ยเจ้าชู้ไปวันๆนะเนาะก็ต้องเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะคะ บางครั้งก็โลกส่วนตัวสูงซะเหลือเกิน แต่คุณเองอ่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามก็เลยแบบเหมือนกลายเป็นคนเจ้าชู้นะคะ จากที่ได้สัมผัสมาก็หลาย ๆ คนก็ เป็นแบบนี้เยอะเหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้าอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นชีวิตคู่ที่ดีก็ปรับความเข้าใจเข้าหากันนะคะ ช่วงนี้เป็นอะไรที่ถ้าเกิดคิดว่าตัวเองเจ้าชู้ มาก ๆ ก็ลดความเจ้าชู้ของตัวเองลงหน่อย ปรับความเข้าใจเข้าหากันแล้ว เพื่อที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับสิ่งใหม่ ๆ กับสิ่งที่เราต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่อ่ะนับหนึ่งใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น เริ่มต้นชีวิตคู่ที่ดีขึ้น รู้จักถนอมน้ำใจกันเอ็นดู รู้สึก ให้เกียรติซึ่งกันและกัน อันไหนที่เราไม่ชอบ อันไหนที่เขาไม่ชอบก็อาจปรับความเข้าใจเข้าหากัน ไม่อย่าว้าวุ่นช่วงนี้กลายเป็นรักที่ว้าวุ่นจนเกินไปก็ ไม่ดีนะคะ ก็ปรับความเข้าใจเข้าหากันบ้างนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ คนที่เกิดวันพุธ